สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร เป็นตัวแทนของภาคอุตสาหกรรมเอกชน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 เป็นสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำดับที่ 33 ของประเทศไทย โดยมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ เป็นตัวแทนของผู้ประกอบอุตสาหกรรมภาคเอกชนในการประสานนโยบายและดำเนินการกับรัฐ ส่งเสริมและพัฒนาการประกอบอุตสาหกรรม ศึกษาและหาทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการประกอบอุตสาหกรรม ส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่วิชาการและเทคโนโลยีเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ออกใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้า ให้คำปรึกษาและเสนอแนะแก่รัฐบาล เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรม ส่งเสริมนักอุตสาหกรรม และเป็นแหล่งกลางสำหรับนักอุตสาหกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อประโยชน์ต่อวงการอุตสาหกรรม ควบคุมดูแลให้สมาชิกปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการประกอบอุตสาหกรรม ปฏิบัติกิจการอื่นๆ ตามกฎหมายกำหนด นอกจากนี้ยังร่วมเป็นกรรมการในคณะกรรมการร่วมภาครัฐบาลและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจหรือกรอ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุม และร่วมเป็นคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือกกร สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี มีสมาชิกทั้งหมด 54 ราย แบ่งออกเป็นสมาชิกประเภทสามัญโรงงาน 33 ราย สมาชิกประเภทสมทบนิติบุคคล 10 ราย สมาชิกประเภทสมทบบุคคลธรรมดา 11 ราย โดยมีนางสุภาวดี โชคสกุลนิมิต ดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี ตั้งแต่วาระปี 2563 ถึงปัจจุบัน
ไทยพัฒนาไกลเจริญเพียงใดของไทยชื่นบาน รักราชราชต่างสุขสันต์ทั่วหน้า หากเศรษฐกิจไทยเฟื่องรุ่งเรืองก้าวล้ำหน้าหมู่มวลประชาของไทยทั่วลาสิ้นความลำเค็ญ อุตสาหกรรมจะนำเมืองไทยรุ่งเรืองจำรูน มั่งคั่งไพบูลย์เชิดชูไทยเด่น คู่เคียงกับชาติอื่นเรายืนให้เห็นได้นี่คือจุดหมายของเราสภาอุตสาหกรรม พวกเราจะรวมพลังสร้างไทยให้เดินก้าวไกลพร้อมใจ พร้อมที่จะนำ ให้ไทย เกิดฟ้าสง่าเด่นล้ำอุตสาหกรรมนำไทยเกรียงไกร อุตสาหกรรมไทยจะเดินไปไกลด้วยเราพัฒนา ประโยชน์นานาเพื่อสังคมไทย รวมแรงนำรักสู่ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ รวมแรงรวมใจเพื่อนำไทยให้สู่ฟ้าสถาพร พวกเราจะรวมพลังสร้างไทยให้เดินก้าวไกลพร้อมใจ พร้อมที่จะนำ ให้ไทยเกิดฟ้าสง่าเด่นล้ำอุตสาหกรรมนำไทยเกรียงไกร อุตสาหกรรมไทยจะเดินไปไกลด้วยเราพัฒนา ประโยชน์นานาเพื่อสังคมไทย รวมแรงนำรักสู่ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ รวมแรงรวมใจเพื่อนำไทยให้สู่ฟ้าสถาพร